สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันดารณีโตรื่นนะคะ วันนี้นะคะเราพบกันในวันจันทร์ที่ 8 พฤษภาคม 2560 ค่ะ เราจะมาเริ่มต้นช่วงนี้กันที่คณะกรรมการปฏิรูปกิจการพุทธขับเคลื่อนการปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนา พุทธศาสตร์มั่นคงดำรงศีลธรรมนำสังคมสันติสุขอย่างยั่งยืนค่ะ ที่หอประชุมชั้น 2 หอประชุมพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐมจัดการประชุมคณะกรรมการ 6 ฝ่ายบวก 1 การปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนาตามภารกิจงานคณะสงฆ์ครั้งที่ 1/2560 โดยมีสมเด็จพระพุทธาจารย์สนิทชวนะปันโน เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกเป็นประธานที่ประชุม โดยภายหลังที่ประชุมนะคะได้มีการนำเสนอมติมหาเถรสมาคมที่ 78/2560 เรื่องการดำเนินการปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนาตามภารกิจงานคณะสงฆ์ 6 ด้าน และด้านการพัฒนาพุทธมณฑลให้เป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนาโลก ได้มีการเสนอแผนแม่บทการปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนาพุทธศักราช 2560 ถึง 2564 เพื่อพิจารณารายด้านของแต่ละฝ่ายที่รับผิดชอบประกอบด้วย 1. ด้านการปกครอง 2. ด้านการศาสนศึกษา 3. ด้านการเผยแพร่ 4. การสาธารณูปการ 5. ด้านการศึกษาสงเคราะห์ 6. ด้านการสาธารณสงเคราะห์ และ 7. ด้านการพัฒนาพุทธมณฑลเพื่อพิจารณาดำเนินการจัดทำแผนยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนแผนปฏิรูปเชิงนโยบายสู่การปฏิบัติของแต่ละฝ่ายค่ะ สำหรับทางด้านพระพรหมบัณฑิตประยูรธรรมจิตโตกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาค 2 ประธานคณะกรรมการด้านการศาสนศึกษาเสนอให้มีการจัดทำแผนยุทธศาสตร์การปฏิรูปกิจการระยะ 5 ปีตั้งแต่ 2560 ถึง 2564 ด้วยวิสัยทัศน์พุทธศาสตร์มั่นคงดำรงศีลนำสังคมสันติสุขอย่างยั่งยืนเพื่อนำแผนแม่บทนี้เป็นพันธกิจในการขับเคลื่อนสู่ภาคปฏิบัติในรูปแบบของโครงการและกิจกรรมต่างๆของแต่ละฝ่ายทั้งระดับภาคระดับจังหวัดระดับอำเภอตำบล โดยยุทธศาสตร์นี้จะต้องมีการแต่งตั้งคณะกรรมการติดตามประเมินผลให้เป็นตัวชี้วัดที่ชัดเจนโปร่งใส สามารถเสนอของงบประมาณอุดหนุนจากรัฐบาลเพื่อการนี้ได้ เนื่องจากยุทธศาสตร์การขับเคลื่อนการปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนาเป็นแผนที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีของรัฐบาลในการขับเคลื่อนตามแผนยุทธศาสตร์ที่มีคณะกรรมการ 7 ฝ่ายตามที่มหาเถรสมาคมแต่งตั้ง และจากจุดนี้ไปสู่คณะกรรมการของแต่ละจังหวัดนั้นจะต้องใช้แผนนี้หรือควรจะมีแผนของแต่ละจังหวัดที่จัดทำขึ้นมาเองซึ่งจริงๆแล้วคณะกรรมการทั้ง7ฝ่ายไม่ได้มีไว้เพื่อขับเคลื่อนกิจการพระพุทธศาสนาอย่างเดียวแต่สามารถแต่งตั้งคณะกรรมการแต่ละฝ่ายขึ้นมาได้ตามแต่เห็นจะสมควร เพื่อทำหน้าที่สนองงานมหาเถรสมาคม โดยให้มีวาระการดำรงตำแหน่ง2ปีให้เป็นคณะกรรมการประจำมีหน้าที่สนองงานและเสนองานการขับเคลื่อนตามภารกิจต่างๆ ซึ่งขณะนี้ผ่านมาแล้ว1ปียังเหลือเวลาอีก1ปีถ้าเรายังไม่ได้มีการแต่งตั้งอะไรขึ้นมาเลยนะคะการขับเคลื่อนก็เป็นไปได้ยากเมื่องานทุกอย่างอยู่ในแผนแม่บทนี้แล้วและมหาเถรสมาคมก็ได้มอบหมายให้เป็นภารกิจหลักอยู่แล้วถ้ายังไม่มีงบประมาณการขับเคลื่อนสู่ภาคปฏิบัติก็จะเป็นไปได้ยาก ซึ่งงบประมาณนี้อาจมาจากงบประมาณแผ่นดินงบจากศาสนสมบัติกลางหรืองบจากการบริจาค ดังนั้นสำนักงานพระพุทธจึงควรนำแผนแม่บทนี้เสนอของงบประมาณแผ่นดินเพื่อดำเนินการตามแผนนี้ต่อไป โดยนายกนกแสนประเสริฐรองผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกล่าวภายหลังการประชุมในครั้งนี้นะคะว่า สำหรับการประชุมในครั้งที่1นี้นับเป็นการเริ่มต้นการจัดทำแผนแม่บทการปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนาซึ่งยังไม่เคยมีการทำมาก่อนเลยเพียงแต่ว่ากระบวนการของคณะสงฆ์ท่านทำอยู่ก่อนแล้วทั้ง6ด้านเมื่อมีการจัดทำแผนแม่บทและสร้างกระบวนการเพื่อให้เป็นไปตามระบบและนำไปสู่ภาคปฏิบัติให้เป็นไปตามแผนยุทธศาสตร์ชาติซึ่งจะต้องแล้วเสร็จก่อนสิ้นเดือนกันยายนนี้ ก็จะทำให้การทำงานของคณะสงฆ์ฆราวาสและรัฐบาลดำเนินไปได้ด้วยดีอีกทั้งเป็นการกระตุ้นให้ระดับจังหวัดเกิดการตื่นตัวซึ่งก็เป็นผลดีต่อพระพุทธศาสนาสังคมและประชาชนที่มีศีลธรรมและจริยธรรมสามารถสร้างความสงบสุขแก่บ้านเมืองอย่างยั่งยืนค่ะ โดยนายกนกแสนประเสริฐได้กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าจากแผนแม่บทนี้จะทำให้เกิดการขับเคลื่อนไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นระบบและเมื่อมีแผนนี้แล้วการจะเสนอของงบประมาณสนับสนุนจากรัฐบาลก็จะง่ายขึ้น อย่างไรก็ตามที่ประชุมได้สรุปให้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการประสานแผนส่วนกลาง1ชุดและให้เจ้าคณะภาคแต่งตั้งคณะอนุกรรมการประสานแผนอีก1ชุดเพื่อได้รายชื่อคณะกรรมการแล้วก็จะนำเสนอสู่การพิจารณาของมหาเถรสมาคมเพื่อพิจารณาสั่งการไปยังระดับภาคจัดตั้งศูนย์ประสานแผนในแต่ละภาคต่อไปค่ะ